สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวพัฒนานะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ ปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับตัวเด่นของเราก็คือ หนึ่ง กับ สี่ ห้า กับ เจ็ด นะ หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด นะคะ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด ระวังเบิ้ล สี่สี่ นะ หนึ่งสี่เจ็ด เจ็ดสี่ห้า ห้าสี่เจ็ด ก็ได้ สามสี่ห้า ห้าสี่สาม ห้าเจ็ดหนึ่ง ห้าเจ็ดหก เนาะ จับคู่ก็หนึ่งสี่สี่หนึ่ง หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง ห้าสี่สี่ห้า นะ ระวังห้าเจ็ดหนึ่งเด้อ นี่เลขคี่ หนึ่งสี่สอง สองสี่เจ็ด สองห้าสี่ นะ ระวัง เบิ้ลมีศูนย์ศูนย์ สามสาม หกหก หนึ่งหนึ่ง นะคะ อะไรก็เกิดขึ้นได้เด้อ นี่ หนึ่งหนึ่ง สี่สี่ หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง ห้าสี่สี่ห้า ระวังสองสี่ห้า สองสี่เจ็ด นะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทุก ทุกแนวทางนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ ระวังมันจะออกต่ำ ศูนย์ศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หกหก สามสาม เลขเบิ้ลนะ ถ้าเบิ้ลนะคะ สี่สี่ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ